จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายเก๋จะพาพี่น้อง มาตึกป่าจ้ะ พุ่นน่ะห่วยนะพี่น้องเอ้ย ของ มื้อนี้คนมาตึกลายอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าจักจะได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องไปเบิ่งน้ำเขาเจ้าตึกอยู่พุ่นไปเบิ่งน้ำกัน ป้าเขาเจ้าสิมันบ่ พุ่นน่ะสะดุ้งยายเก๋ก็อยู่พุ่นน่ะ นั่น เด้ เป็นยังไงได้บ่ตลาด ได้บ่
ได้มีมันบริวัดป่า
<laughs> นายแบบ
ปากก็เย็นนี่น้อยถ่ายรูปเลย โอ้เล่น
บุญ ถ่ายไปพุ่นหาซุ้มนั่น หานายแบบซุ้มนั่นพุ่นน่ะเต็มกซอแกแซอยู่ ถ่ายน้ำคลองพี่น้อง มาตึกป่า มันฮ้อนก็เลยมาตึกป่า เป็นยังไงคือบ่ได้วานป่านะ <laughs>
ปลากับมาบ่อนไปอยู่หลังแห
ถ่ายนายแบบกัน เนี่ย <laughs> เอาใส่สุดรอๆแล้วนะ <laughs>
รอเนี่ยนะ
ถ่ายมา นี่มาหลายคนอยู่พี่น้องมาหลายคนอยู่80พุ่นละนี่ ถ่ายไก่ จ้าเห็นหรือบ่เห็น ยายเจก็ยกสะดุ้งไงล่ะ แต่ว่าสะดุ้งตั้งอยู่พุ่น ลาคลิปถ่ายจากแป๊บหนึงให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน เออ พุ่นน่ะนายแบบก็ได้อยู่ฝั่งนั่นพุ่นน่ะ ยายเจก็บ่ได้ลงน้ำเนาะ ยายเก๋ถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อ ยายเก๋ก็จะไปยกสะดุ้งต่ออยู่บัดนั้นน่ะ ไปยกสะดุ้งก็ได้อยู่ดอกน่ะแต่ว่าบ่หลายโตบันไดแท้ ก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนมัน นั่น บัดเทียบหมู่ได้ปลาค่อยใหญ่บ่ได้โซ่ให้เพิ่นเบิ่งแล้วเนี่ย
ยังโซ่กันเลยดอกตอนคัดตอนนี้ก็ได้ตัว
<laughs> ฟังโซ่ก็ได้ดอกก็ซั่น
ตอนนี้บ่ทันได้ก็จะว่าโซ่ ตอนมาดันได้ตัวโอ้เพียได้ขึ้นมาแล้ว
เฮ้อพูดอ่ะ ผู้นึงจอบปลาอยู่พุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะมึงนะ พุ่นน่ะผู้นั้นว่าปลาโดดออกจากแหไว้ซั่นพี่น้อง <laughs>
น้ำมาทันน้ำมาทันปลาโดดน่ะ เห็นมันโดดตรงนึงคือเมื่อวาน ฮะ ตักเห็นมันโดดตรงนึงคือเมื่อวาน
เอาตู้นั้นได้ปลายังละหั่นน่ะ ปลายังโอ้
ขาวปลาขาวปลาขาว
โอปลาขาวว่าซั่นละว่า
พ่อปล่อยวันเงี้ยน่ะ
เอา ได้พอได้กินนี่แหละพี่น้อง
แซ่บอาลานรถละ
พุ่นน่ะลอยน้ำ เลียดแต่หัวอยู่พุ่น
กินได้ของทั้งอย่างหน้ากันทีเงี้ยน่ะ
จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน บ้านนอกเฮาจั่งซี่ล่ะอีสานบ้านนอกอีสานเฮาซี่ล่ะ พอได้อยู่ได้กิน มาแต่ละเที่ยก็ได้
แค่ได้เล่นเศร้าเจ้าอยู่บ้านแหเจ้าอยู่ได้พอชั่วโมงเที่ยวบ่ไหนวะ ป่ามีไว้ว่าแต่ป่ามีเพราะว่าชั่วโมง บ่ได้กว่า
ถ่ายวิววิวก็อยากฮ้อนพี่น้องเอ้ย น้ำมันสวยเนาะ มันก็แดดแด ฮ้อนหลายพากันมาเล่นน้ำ
ฮ้อน
เอา มาน่ะ
เอ้ยบานเลย
เออ ไปปลาบ่อนซั่นเพิ่นว่าปลาบ่อนซั่น ปลาข้อบ่คือปลาเค็งบุว่าซั่น
ปลายังบาน
เอาปลายังก็นำรถ มันฮ้อนยืนโดนหลายบ่ได้มันฮ้อน จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยการหาอยู่หากิน ก็พอได้อยู่ได้กิน ว่าสิไปเอาหญ้าเขาแล้วพี่น้อง หมู่สวนไปตึกป่า ก็เลยว่าเออ ตึกป่ากันนะน้ำพี่น้องกันนะซั่นดอก น้ำหมู่ค่อยพากันไปล่ะไปอยู่ประจำหมู่นี่ก็ได้ คันยามฮ้อนแดก็ พากันไปตึกป่า มื้อใดบุจะได้ไปเอาหญ้าเขาอีกพี่น้องเอ้ย เอาจั่งซั่นล่ะพี่น้อง ได้ก็ได้ ยายเจก็ ถ่ายพี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะ จั่งใดก็ได้ อย่าลืมกดไลค์กด กระดิ่ง ในเด้อจั่งใดก็ได้ เออกดแชร์ให้เนี่ย จั่งใดก็ได้ จะได้เบิ่งคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสั้นๆละพี่น้อง จ้าสวัสดีจ้า